สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อนะครับ เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับ อุ๋งอิ๋งจะขึ้นบ้านใหม่วันที่หนึ่ง มกรานะครับ ปีใหม่พอดีนะครับ ปีใหม่พอดี แล้วบังเอิญ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา วันที่สามสิบเอ็ดคิวงานหลุดนะครับคิวงานหลุด คือว่าว่าง คือว่าว่าง อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราก็ จ้างวง สาวน้อย มาเล่นวันเคาท์ดาวน์วันที่สามสิบเอ็ดธันวา ที่วัดหนองคูนะครับเออที่วัดหนองคู ก็พ่อเอกก็บอกแล้ว นะครับ หักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะเอาเงินไปทำบุญ กับวัดโรงเรียน แล้วก็สถานีอนามัย นะครับ สถานีอนามัย ประจำหมู่บ้านประจำตำบลนั่นแหละครับนะครับเออ เดี๋ยวพ่อเอกก็กำลังจะพิมพ์ พิมพ์บัตรแข็งนะครับ ก็ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ บ้านใกล้เรือนเคียงกับวัดหนองคู นะครับ ก็ให้การสนับสนุน นะครับให้การสนับสนุน ช่วยช่วยเหลือกันนึกว่าไปทำบุญ นะครับนึกว่าทำบุญกัน ปีใหม่ เขาดาวพอดีโอ้โห ทำไมมันจังหวะจะโคนอย่างนี้เฮ้นะ ก็ดูน้ำใจอุ๋งอิ๋งสิครับ มีเงินมีทอง ก็หาวง ที่เราเล่นนั่นแหละเอามาเล่นให้กับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนได้ดูกัน นะครับ เออ หามาเล่น อุ๋งอิ๋งนี่ เข้าคู่ก็พ่อโจนี่โอ้โหทำบุญสุนทานกัน ระเบิดระเบ้อเลยนะครับว่างไม่ได้เราก็เห็นเห็นหลายๆงาน นะครับ เออ พ่อลูกคู่บุญ หลายๆงานเราก็เห็นมาแล้ว นะครับ อุ๋งอิ๋งตั้งก็มาอยู่กับวงสาวน้อยนี่ก็ ทำบุญมาตลอด ทำบุญมาตลอด เราก็ได้ข่าว สมัยก่อน ตอนอุ๋งอิงยังไม่ได้เข้ามาวงสาวน้อยอุ๋งอิงก็ไปทำบุญตลอดนะครับเออ คนเด็กใจบุญสุนทานนะครับ เวลามีเงินมีทองก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้กับคนที่มีน้อย เราเห็นมากับตาหลายหลายอย่าง หนนะครับเออหลายหลายหนที่เราเห็นมา เราก็ดีใจนะครับที่เราได้ติดตามน้อง นะครับที่เราได้ติดตามน้อง เพราะว่าเห็นน้องเห็นการกระทำของน้อง ได้แล้วก็ แบ่งปันแบ่งปัน ให้คนมีน้อยให้ทั้งแดนเซอร์ ให้ทั้งนักดนตรีให้ทั้งคอนวอย หรือว่าหลายๆคนนะครับอุ๋งอิงก็หยิบยื่นให้ คือว่า ไม่ เอ่อ ชาวบ้านก็บอกไม่ขี้เหนียวได้มาก็แบ่งปันกันนะครับแบ่งปันกัน คือว่าน้องเป็นคน ใจดีนะครับหรือว่าบางครั้งบางคราวเราก็เห็นไปทำบุญตามวัดตามวาตามโรงเรียน ก็ทำอยู่เรื่อยๆนะครับทำอยู่เรื่อยๆเอาเงินไปซื้อเครื่องกรองน้ำเครื่องทำฟาร์มเย็นให้กับโรงเรียน นะครับเราก็เห็นมากับตาหลายหลายครั้ง เอาเงินไปบริจาค ช่วยโรงเรียนที่ว่าตอนนั้น เอ่อ ที่เด็กตาบอดหรืออะไรนะครับเออก็ไปช่วยนะครับหรือว่าไปทำบุญตามวัดตามวา นะครับ อุ๋งอิงก็ไปตลอดนะครับ เราก็เห็นเห็นมาเรื่อยๆเพราะเราติดตามดูคลิปดูอะไรเราก็เห็นการกระทำของน้อง นะครับเห็นการกระทำของน้องน้องเป็นคนใจดี นะครับพูดง่ายๆ จิตใจดีงาม แล้วก็หลายๆงานนะครับที่เราเห็น อุ๋งอิงไปแสดง ไปแสดงที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่ใช่จวนเจียนจะขึ้นเวทีแล้วเพิ่งมาถึงหลังเวทีรีบแต่งเนื้อแต่งตัวไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเออไม่ใช่อย่างนั้น อุ๋งอิงจะมาก่อนเวลานะครับทุกๆงานที่เราเห็น ที่เราได้ดูนะครับ มาก่อนงาน แล้วก็มาถ่ายรูปกับพวกพวกพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นุ่งๆน้องๆนะครับ กับ เอฟ ซี นะครับมาให้ถ่ายรูปถ่ายอะไรก่อนทั้งหลังเวทีทั้งหน้าเวที อุ๋งอิงจะปฏิบัติตัวแบบนี้มาตลอดตั้งแต่ที่เราเห็นมานะครับเออ ตั้งที่เราเห็นมา การกระทำของน้องมาถึงก็เออ มาให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มาสัมผัส ตัวตนอุ๋งอิ๋งเป็นยังไง นะครับเออเป็นยังไงตัวเล็กๆน่ารัก บ้านๆไม่มีจริตจักร้านอะไรนะครับ ทุกคนพ่อพ่อแม่แม่เห็นแล้วก็ชื่นใจ ขอถ่ายรูปถ่ายลายอุ๋งอิ๋งก็ให้ อุ๋งอิ๋งก็มาก่อนก็มาถ่ายรูปก่อนนะครับเออมาถ่ายรูปถ่ายอะไร ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ชื่นใจ นะครับ หรือว่าเลิกงาน เลิกงาน ก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรบางทีก็ยังไม่ทันเปลี่ยนก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรก่อน นะครับเปลี่ยนแล้วก็มาถ่ายรูปมาทักทายพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับ ก่อนจะขึ้นรถก็มาลาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ส่งขึ้นรถนะครับเราเห็นเป็นประจำนะครับ กิริยาบถแบบนี้เราเห็นเป็นประจำจนชินตาว่าเออ อุ๋งอิ๋งมาก่อนงาน นะครับ แล้วก็กลับก็ มาถึงงานก็ มาทักทายพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนกลับก็ทักทายพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี บอกลาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เราเห็นเป็นประจำนะครับเออนิสัยของน้องเป็นแบบนี้ เราเห็นการคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ เราก็เห็น คุยกับพระเราก็เห็นนะครับเออ น้องเป็นคนยังไง แล้วก็ วันที่ หนึ่ง มกราเป็นวันขึ้นบ้านใหม่ของอุ๋งอิ๋ง นะครับอุ๋งอิ๋งก็ พอหน่อยแม่เอกไอ้ พอเอกแม่หน่อย ก็บอกพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไปร่วมกันทำบุญนะครับร่วมกันทำบุญ ขึ้นบ้านใหม่ แต่เผอิญวันที่สามสิบเอ็ดธันวา มันเป็นวัน ที่คิวงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนั้นคิวงานหลุด นะครับอุ๋งอิ๋งก็จ้างเลย จ้างเลย มาแสดงมาเล่น นะครับแล้วก็ จะหัก ค่าใช้จ่ายบางส่วนนะครับจะหักค่าใช้จ่ายบางส่วน เหลือก็จะเอาไปทำบุญกับวัดโรงเรียน สถานีอนามัย นะครับ สถานีอนามัยนี่คือการมีน้ำใจของครอบครัว น้องอุ๋งอิ๋ง พ่อเอกแม่หน่อยนะครับเออเดี๋ยวพ่อเอกเขาก็จะพิมพ์บัตรบัตรแข็ง นะครับ ก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านก็ ให้การสนับสนุนนะครับให้การสนับสนุน เออเราก็จะได้บุญสองต่อสามต่อเลยดูเราก็ได้ดูนะครับเออ เราได้ดูวันนั้นเป็นวันสิ้นปี นะครับเขาเรียกว่าวันเคาท์ดาวน์ นะครับหลังเที่ยงคืนไปก็ขึ้น พุทธศักราชใหม่นะครับเออก็วันดี เช้ามาก็เขาก็จะทำบุญทำทานขึ้นบ้านใหม่กันนะครับเกี่ยวกับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งของเรา นะครับ ก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านให้การสนับสนุน นะครับให้การสนับสนุน เราจะได้เอาเงินไปช่วยทางวัดทางโรงเรียน แล้วก็ สถานีอนามัยประจำตำบลนะครับเออ นั่น วันนี้ก็ไว้แค่นี้เล่าข่าวกันนิดๆหน่อยๆนะครับนิดๆหน่อยๆก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ